จะหั่น
หมู
หมู
หมูเหมือนหมูกรอบเลย แป๊บนึงนะแม่
มีดไม่คมเลย
เห็นใช่ไหม
ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาทำ หมูสามชั้นย่าง ก็ตอนนี้ได้หมูมาจาก โลตัสนะครับซื้อมา100 กว่าบาท แล้วเดี๋ยวจะเอาไปหมัก เดี๋ยวมาดูนะว่าใช้อะไรหมักบ้างนี่ครับ ตำ กระเทียม ให้แตก
ทำให้ละเอียดเลยค่ะ
กระเทียม เกลือ นี่ครับเกลือ
เกลือของแท้ค่ะ
เกลือ พอดีนะครับ ใส่เยอะเดี๋ยวเค็ม
มันกินไม่ได้
ผงชูรส ใส่หน่อยนึง โอเค ก็ นี่ครับ น้ำมันหอย นิดนึง ดับให้มันหวาน
ไม่นิดหรอมั้งเนี่ย
โอเค ก็ เคล้าให้เข้ากันครับ
คลุกเคล้าให้เข้ากัน
คลุกเคล้าให้เข้ากัน ครับพอขยำเสร็จแล้วนะครับ ขยำพวกกระเทียมพวกอะไรเสร็จแล้วครับก็มาใส่ผงย่างนะครับก็คือซื้อมา20 กว่าบาทผงย่างครับก็ขยำอีก
อย่าลืมล้างมือด้วยนะ
กินเลย สุขอนามัย
อันนี้ไม่ต้องใส่เกลือ
ขยำเสร็จแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวเตรียมติดไฟ เตรียมที่จะย่างนะครับ
เอานี้พักไว้ก่อนให้มันเข้า เนื้อ
ก็จะพักไว้ประมาณ
15 นาทีค่ะ
15 นาทีครับหรือไม่ก็ถ้าเกิดอยากให้มัน นั่นก็แช่ตู้เย็นก็ได้ครับ จะได้หมักเข้ากัน
ไป รอเวลาย่าง เออ
ครับอันนี้ก็คือหมูที่เราจะ เอาไปย่างครับแต่ว่า เราจะเอาส่วนที่มันเยอะๆนะครับตรงเนี้ย จะเอามา อบ
อบกับเตานั้นนะคะ
จะเอามา อบชิ้นหนึ่งและอีกชิ้นหนึ่งจะเอาไปย่างเดี๋ยวเราเอามาอบก่อนเลยครับอันนี้ครับมา นี่ครับ ใส่ไปเลยครับอันนี้มันเยอะ
มันเยอะใส่ไปเลย
ครับ
นี่
เราจะเน้นเอา มันขึ้น
เอาหนัง
เอาหนังนะครับเอามันเนี่ยขึ้นข้างบนครับ จะได้กรอบ
เราจะทำเหมือนหมูหันนะคะ
ใช่ใช่เดี๋ยว เนี่ยครับ เอา มันขึ้น เอาหนังขึ้นนะเนี่ย
นั่นแหละ
เอาหนังขึ้นนะ โอ้ตัวนี้หอมมากกลิ่นหอมมาก ยั่วยวน
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ
อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันอ่ะ ประมาณนี้นะครับ ฝั่งนี้ ถ้าเดินมาถ่ายฝั่งนี้ประมาณนี้ครับ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยว
เราอบกันเลย
เรามาอบ ตอนนี้เราก็ได้ใส่หมูไปเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราจะกด ทำการในนี่เลยครับทำการ เขาเรียก
เปิด เตาอบ
เตาอบนะครับ
เราจะทำการเปิดเตาอบ
ปิดไปที่เท่าไหร่
10มั้ง10 นาทีเหรอ
ไม่ ไอ้20เลย
20
20
20
20แล้ว
แล้ว
เรา
เดี๋ยวก็มาดูกันครับว่า หมูจะเป็นยังไงบ้างแล้วเดี๋ยวทางนี้ เดี๋ยวจะเอาไปย่างครับตามมาเลยครับมาถึงขั้นตอนที่จะเอาไปย่างครับ แล้วเดี๋ยวจะมาดูกันว่า สองอย่างสองสูตรนี้ระหว่าง อบอะครับกับย่างอันไหนจะอร่อยกันอ่ะจะใส่เลย นี่ก็หมู โอ้ยแผ่นสวยสวยมาก
น่ากินมากเลยค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าอันไหนจะหนังกรอบกว่ากัน ไป
อันนี้ก็
อันนี้เอามาใส่ตรงนี้นะคะ กระเทียม
เดี๋ยวมันจะไหม้
ฮะ ไม่ไหม้หรอก
อ่ะครับ
ประมาณนั้นแหละ
กูจะถือไปอวดอาร์ตแล้วกูสะดุดลมแล้ว
นี่
อ่ะครับเสร็จเรียบร้อย
<laughs>
แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปย่างกัน ครับ
ไป
ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เตาย่างนะครับเดี๋ยวเราจะย่างครับเอาแบบไฟเบาๆพอนะครับ แรงไปเดี๋ยวจะไหม้ ครับแล้วก็
ไม่กินไม่ได้
ปล่อยทิ้งไว้เลย ทิ้ง
5 นาทีจะมาดู
ครับโอเคครับแล้วเดี๋ยวมาดูครับว่ามันจะเป็นไงครับแล้วตอนนี้เราจะมาทำน้ำจิ้มหมูนะครับอันนี้ครับคือกระเทียมใส่ไปโคก
โขลกให้ละเอียดนะคะ
ไม่ต้องละเอียดมากครับ
พอดีๆค่ะ
ตามด้วยพริก แดง ตามด้วยพริกแกง ตำให้ละเอียดครับ อาจจะมืดๆหน่อยนะ เสร็จแล้วใส่ ผงชูรสไปหน่อย แล้วก็ใส่เกลือ ก็ตามด้วยมะนาว นี่มะนาว
ตามด้วยน้ำตาลนะคะ ชิมค่ะ ขาดนะคะ มะนาวมีนิดเดียว
ตามด้วยน้ำเปล่าหน่อยครับ ครับ โอเค น้ำจิ้มซีฟู้ดเราก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ
ว้าว
ตักแต่
ตักใส่ถ้วยเล็กนะคะ
แอมทุกอย่าง บังเอิญทอดไก่ไว้ขออภัยนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูหมูกันเลยนะคะ ผักอะไรวะ ผักอะไรสักอย่างนี่แหละ
ตามก็โรยด้วยผักครับ
ต้องดูด้วยค่ะ
ผักชีใบยาว
เหรอ
แล้วก็ใส่แล้วก็ ใส่น้ำตาลนิดนึงนะครับ ไม่ต้องเยอะ
ใส่น้ำตาล
พอดี
แล้วเราก็คนนะคะให้เข้ากัน
ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับน้ำจิ้ม แบบ
แบบสูตร
สูตรแบบคิดเองนะครับ
อาร์เตอร์นะคะ
เป็นไง อร่อยมาก เดี๋ยวลองชิม สุดยอด เยี่ยม
เยี่ยมดู นี่ค่ะ เป็นหมูอบนะคะ สีก็จะเหลืองๆแบบนี้นะคะ ใกล้สุกแล้ว
รออีกพักหนึ่ง
รออีกประมาณ กี่นาทีอะประมาณ10 นาทีได้
โอเค
เดี๋ยวเราไปดูหมูย่างกันเลยป้าย
นี่ครับ เหลืองมาก เหลืองมาก
เดี๋ยวเราจะรอสุกกันเลยนะคะ
มันเยอะ สว่างป่ะ
สว่างอยู่ นี่เดี๋ยวเราจะไปดูตอนที่มันสุกกันเลยนะคะ
ครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการย่างหมูสามชั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้เป็นแบบย่าง ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ ส่วนอันนี้ เป็นแบบอบ ก็จะทรงคล้ายๆประมาณว่า อะไรอะหมูหั่นปะประมาณนั้นนะครับ
ใช่
กรอบๆหนังกรอบๆครับเนี่ย เดี๋ยวเรามาหั่นกันก่อนดีกว่าครับ
อืม
จะหั่น
หมู
หมู
หมูเหมือนหมูกรอบเลย แป๊บนึงนะแม่
มีดไม่คมเลย
อุ้ยมันกรอบจังอะ
เป็นหมูอบ มีดมานั่นมาดิ
แป๊บนึงเดี๋ยวนะ
โอ้โหกรอบเชียว
แป๊บนึงนะ
ขอเวลาหั่นสักครู่นะคะ
ยอด
อื้อหือกรอบเกินต้องสับแล้วแหละ
อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หมูเหมือนหมูกรอบเลย
โอ้โหเหมือนหมูกรอบเลยน่ากินมาก
นี่ก็จะเป็นหมูครับเดี๋ยวลองชิม
แล้วก็น้ำจิ้มบ้านๆ
อร่อย
สุดยอดครับ
Very good.
Very good.
ไหน ทีมงานเข้ากล้องสิ โบกไม้โบกมือสิ ฝากช่องหน่อยเร็ว
ฝากติดตามช่องเกลลี่ด้วยนะคะ
มา
นะฝากช่องตัวเองค่ะ
เอ้ย เคี้ยวนานจัง
อร่อย เดี๋ยวยังไงก็ ฝากติดตามช่อง อาร์ตเตอร์ อ๋อมเมอร์ ด้วยนะครับ อันนี้มาทำเป็นหมูย่างกับหมูอบนะครับ ก็อร่อยดีครับ โอเคครับนี่ครับ ปิดคลิปครับ บ๊ายบาย